วิสัยของคนเราถ้าเกิดผมเป็นขับเรือคนตกผมต้องวนเข้าไปเขาก็บอกแล้วเขาถูกไหมครับเขาก็นี่แต่มีย้อนแย้งกันวันแรกก็บอกว่าตกปุ๊บออกมาหาคนช่วยถูกไหมผมก็บอกไม่ใช่แล้วก็เมื่อวานก็มีคนพูดจริงว่าตกปุ๊บพยายามวนๆแล้วก็การโยนโยนยื่นสิ่งของที่จะให้เขาบอกว่า หาจุดโยนไม่เจอเพราะว่าไม่เห็นคนที่จะบอกว่าจะไปโยนเสื้อชูชีพอะไรเงี้ยผมฟังผมฟังอยู่หลังจากที่ผมขึ้นมาจากปฏิบัติการในช่วงค่ำผมมาฟังดูแล้วผมวิเคราะห์ข้อมูลบอกว่า รู้สึก ผิดหวังนะครับย้อนแย้งย้อนแย้งว่าโอ้โหเราเราทุ่มเทกับข้อมูลที่ที่ผมผมเรียนว่าเป็นข้อมูลสุ่มแล้วนะแต่เราพยายามสุ่มเลยอะสุ่มหลายสุ่มเลยที่ที่เราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วทำเต็มที่เพื่อความหวังที่ที่จะเจอร่าง ของแตงโมนะครับแต่พอได้ยินข้อมูลอย่างนี้มาผมบอกว่าทำไมข้อมูลอย่างนี้มันไม่ตกถึงเราตั้งแต่ที่แรก แล้วเวลาผ่านไปมันจะไปแก้อะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่มันเป็นวัตถุที่มันมีน้ำหนักโอเคมันอยู่ได้สามวันห้าวันเราไปยังไม่ปรับได้แต่วันนี้เป็นเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรเป็นร่างกายมนุษย์ที่อยู่เกินสองวันแล้วก็อิ่มน้ำแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปถูกไหมครับมันมันมันไม่แก้ไขอะไรไม่ได้เพียงแค่ตอนนี้ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ในการปฏิบัติแล้วก็มีข้อมูลอะไรต่างๆก็เราลองมาปรับใช้ ทุกๆความหวังผมก็บอกว่าเรายินดีทำทุกๆความหวังแต่บางสิ่งบางข้อมูลถ้าเกิดมันคิดว่ามาวิเคราะห์แล้วเกิดอันตรายกับผู้ปฏิบัติหรือทำให้ผู้ปฏิบัติเอ่อ เสียเขาเรียกเสียพลังงานไปเปล่าๆผมก็บอกว่าอันนี้ผมก็ต้องพิจารณาครับตรงนี้ครับ มีกระทั่ง นั่งดื่มนั่งถ่ายรูป มานั่งปัสสาวะอ่ะ ผมก็บอกว่าเป็นเป็นหลายๆข้อมูลผมก็งงว่าว่าคือยังไงมันมันมันจับต้องไม่ถูกเลยว่าข้อมูลยังไงแล้วก็จุดตกบอกว่าตกไปแล้วมีจับขาดึงมากว่าจะเบรกเรือกว่าจะวนผมก็บอกทีนี้โอ้โหไปกันใหญ่กับพิกัดวันแรกที่ให้เราคนละเรื่องครับผมบอกหนังหนังคนละม้วนครับก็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 รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เราทุ่มเทกันทุกๆคนในทีมงานทุกๆหน่วยงานที่ทุ่มเทในการปฏิบัติไป เสียดายข้อมูลตรงนี้ เสียดายข้อมูลตรงนี้ผมบอก
พี่คะเห็นน้ำมันหนุนมากเลย
ปรับข้อมูลที่ถูกต้องและทำทำในสิ่งนั้นประสบความสำเร็จผมก็บอกว่าเราก็ยินดีที่จะเหนื่อยครับ แต่เหนื่อยในสิ่งที่มันไม่ใช่ผมก็บอกว่าเข้าใจนะครับ ผมก็เห็นใจผู้ปฏิบัติทุก ทุกคน ทุกหน่วยงานที่เขามีจิตใจหวังแม้กระทั่งพี่ๆสื่อมวลชน ที่ที่ที่มามาเฝ้าติดตามกันแล้วก็เอ่อประชาชนแฟนคลับต่างๆที่มาเฝ้าให้กำลังใจกันผมคิดว่ามีความรู้สึกเหมือนกันครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
พี่คะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
พี่ อย่างน้ำทะเลมันหนุนตอนนี้มันหนุนสูงสุดเนี่ยต้อง ยังไงอ่ะมันเป็นห่วงกังวลไหม
ก็เดี๋ยวหนุนสูงสุดในถึงประมาณประมาณบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองนะครับ
เออแต่เราก็ยังปูพรมในเรื่องของการดูผิวน้ำอย่าง
ถูกต้องครับแล้วก็เรื่องผิวน้ำเนี่ยเกี่ยวเรื่องจุดซ่อนเร้นต่างๆเนี่ยเช่นใต้ถุนบ้านเนี่ย
ค่ะ
พอหนุนสูงสุดปุ๊บเนี่ยใต้ถุนบ้านเนี่ยจะถูกถูกปิดเสมอครับ
ค่ะ จะดัน อ่าอ่า
มันจะดูลำบาก
เออ
แต่ถ้าเกิดท่วน้ำลงมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะมองดูใต้ถุนบ้านอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อแล้วมันจะไม่ทำให้แบบมันหนุนขึ้นไปทางเหนือมากยิ่งขึ้นเหรอพี่เราต้อง ปรับมันถึงแบบมันมันก็ขึ้นทางเหนือ
เออมัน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 ก็มันเป็นวัตถุที่สามารถลอยตามน้ำนะครับมันอาจจะมีการยืดหยุ่นที่ที่ที่นี่ได้ครับ
อืม อ๋อ
แต่ถามว่าสะดวกกว่าไหมที่ที่จะต้องมุดเข้าไปต้องไปไปไปตรวจสำรวจผมบอกว่าอันนั้นทีมอันตรายครับ
อืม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  อืม มันมีเยอะไหมคะจุดที่ตามซอกนอกจากโป๊ะเนาะแล้วก็เป็นบ้านเนี่ยค่ะ
เนี่ยครับฝั่งซ้ายนี่ไปนี่ตลอดแนวครับประมาณสาม
ตามแนวเลย อืม
สามสี่กิโลเมตรเนี่ยเป็นลักษณะบ้านยกพื้นสูงริมน้ำแล้วก็มีลักษณะเศษขยะผักตบเข้าไป
อืม อืม อืม
ถ้ากอผักตบเข้าไปได้เนี่ยน้ำหนักก็พอๆกับคนนะครับ
อ๋ออืมอืม
ก็มีการเคลื่อนตัวอย่างนี้เหมือนกันถ้าล่างอิ่มน้ำแล้วแล้วเป็นอย่างนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับผักตบครับที่สามารถเคลื่อนเคลื่อนย้ายตามกระแสน้ำได้ครับ
อืม อืมอืมอืมเป็นกำลังใจให้นะคะ
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้ เออ
เอ่อยังยังยังคงปรับกำลังให้เพียงพอครับ ถามว่าเยอะกว่าไหมวันนี้อาจงานอาจจะเยอะกว่าอาจจะต้อง เตรียมกำลังเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเกิดหน้างานต้องใช้กำลังน้อยเราก็ปรับกำลังสลับนะครับ เต็มที่ครับเต็มที่กับการค้นหาครับ
กี่ นี้เราเมื่อเช้าตั้งแต่เช้ามาเราลงไปกี่ชุดแล้วคะหมายถึงแบบสลับมากี่ชุดแล้ว
เมื่อเช้าลงไปเรือ เรือ เรือแปดลำนะครับเรือแปดลำ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ตสกีหกลำครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ทำการเอ่อ เดินหน้าค้นหาแบบหน้ากระดานนะครับ
ค่ะ
มุ่งหน้าทางทิศเหนือด้วยมุ่งหน้าทางทิศใต้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมาปรับทีมรวมกันเพื่อเพื่อมาวิเคราะห์ข้อมูลกันด้วยนะครับ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ